มันดีอยู่ครับตัวนี้ ก็เลยสิย่าง ว่ากินมาตัวสองตัวแล้วบ่มัน หาหนูมันยากครับปีนี้ อืม เต็มหีบเต็มหีบ ตัวใหญ่อยู่ครับเต็มหีบมับ นี่ครับ เอาหนังน้ำด้วยครับผม อันนี้ผมหมักธรรมดาธรรมดาเลยครับรสดีซีอิ๊วขาวกระเทียม ผงชูรสครับสามอย่างสี่อย่างนี่แหละ ย่างน้อง อ่าเดี๋ยวไอ้ออกไป กินข้าวเช้าก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป งานบุญครับงานบวช นี่สับหมูความไปสับหมูใส่กระเจ้า เดี๋ยวกินข้าวกันครับ อ๋อ หนูมันดีอยู่ครับนะครับ เหลืองมัน ตั้งแต่มาหอดอีสานนะครับก็ได้กินหนูมันจากตัวอยู่ปีนี้ นี่แหละครับตัวแรกหนูมันมัน แซ่บครับแซ่บ โอ้หนังสิใหม่ครับ เดี๋ยวหลอกหนังเพิ่นดอกนะครับผมเราย่างย่าง เดี๋ยวหนังมันสิใหม่ก่อนสิบ่ได้กินหนังมัน อืมครับ อืมหนังหนาดีครับ หนูตัวใหญ่ ได้อยู่ แหลมแหลม นะครับ มันยาวๆครับพี่น้อง เดี๋ยวดึงหนังออกครับเดี๋ยวก็เอาไว้ย่างไหม ยังสิเหลืองงามดีเนาะ ลอกออกมาแล้วครับหนังนี่ครับ บางหม่องก็จะบ่กินหนังเนาะแต่ว่าผมกินหนังครับ เจ้าเจ้าดีครับ หนัง อืม ครับย่างครับ อืม โอ้ ใส่ได้เลยครับหนูตัวนี้มันดี ได้กินหนูมันละคุ้มละปีนี้ ปีกายนี่หนูยังหลายครับมันทุกตัวเลยปีกายนี่ กรอบดีครับ หนังหมู อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เบิ่งกันนะเหลืองไปเนาะเนาะ เหลืองหรือยัง เหลืองหรือยัง ขอตัว เริ่มเลี้ยงครับเริ่มได้แล้วได้แล้ว น่องครับช่วงน่องช่วงน่อง มันเจ้าเจ้ามันเจ้าเจ้า ออกแล้วออกแล้ว ทำทำตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะกินข้าวกันนะครับบาทนี้ ปิ้งส้มหมกลาบแกงขี้เหล็ก
อันนี้อะไรครับ
ครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้
หมกลาบครับหมกลาบ
แล้วต้มเนี่ยครับ
หมกลาบงัวใส่แกงขี้เหล็กครับ ใส่หนัง หนังวัว
และ signature วันนี้เลยครับ
ย่างหนูย่างหนูนาครับ ดึงเลย คนละขาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
อ่า
มันจะยิ่งใหญ่ไหมวะ
ดึงเลย
โอ้โหฉีกไม่เป็นนะ
เออ เนี่ยชายชายตัวนี้ก่อนอ่ะ
เออ
มันเด็ดอ่ะ เออนั่นแหละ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  ประมาณนั้นแหละ เชิงนั่นแหละ อร่อย
อือหือ
เค็มป่ะ
ไออร่อยกำลังดีครับ
ผมว่าไม่เค็มนะ
กรอบมาก
ผมชิมแล้วชิมหนังมาแล้ว
อืม
พี่ดึงไว้นะ
อืม
หมูมันดีครับได้อยู่แซ่บอยู่ มื้อนี้ ทากับทา อืม ข้าวเหนียวร้อน
โอ้ย อือหือ
เหมือนไก่เหรอ เหมือนไก่นะ
เด็ดกว่าเยอะ
แต่อร่อยกว่าไก่
มันผสมกันอะมันเป็นมันส่วนผสม คู่กันที่บอกไม่ถูกอ่ะ เหมือนหมู
แต่คนไม่เคยกินเขาจะว่าคล้ายไก่ถ้ามาชิมครั้งแรกนะ
เหรอ
แต่มันก็ยังเป็นหนูอยู่
มันเป็นส่วนผสมระหว่าง เนื้อที่เป็นแบบ หมูหัน
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันหนังก็จะกรอบๆแบบนี้ แต่ เนื้อมันคือไก่
อืม เอาพี่ตับ คนละครึ่ง
คนละครึ่ง แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ดึงไปอีกเลย
เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวเอาอีก ไม่พอละ
ได้ปะ
ได้อยู่โอ้ย
เออนั่นแหละเอาไปเลย
เจ้าก็มีแล้วลูกเหรอ
ตับครับตับ
กินข้าวเจ้าหนึ่งเว้ยข้าวเจ้าก็มี ไอ้อีก็หุงข้าวเจ้าไว้ให้อยู่
น่องครับทั้งน่องเลย
ผัดกินกับป่นปลา ที่ออกไป ที่ไป
อืม
ไป
มาเลยครับขอเสาน้ำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ